มันบอกว่ามันชอบคนที่แบบพามันเที่ยวได้ ซึ่งแบบผู้ชายคนเนี้ยขับรถได้อะคิดดูเอาแล้วกัน คิดเอาเองแล้วกันเขาขับเขาขับรถได้อะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันมันชอบซีรีมันชอบมันแบบเนี้ยมันมันชอบเนี่ยเนี่ยถือขวดอะไรเนี่ยถือขวดอย่างเงี้ย คือรู้เลย เนี่ยซีมันชอบคนที่แบบมีแบบอะไรให้น่าค้นหา ซึ่งแบบเขาถือขวดอยู่อะแล้วเขาก็เอาอีโมจิแบบจุจุแบบ จุจุนะแบบเนี้ยมาปิดอะคือมันยิ่งแบบอยากรู้ว่าแบบอุ๊ย ขวดอะไรนะแบบเออเนี่ยขวดอะไรวะแบบซีรินมันแบบมันมันชอบเว้ยแบบเนี้ย คือมันชอบมันชอบจัดเลย คือมันบอกหนูแล้วว่าพี่ต๊อบอะตรงสเปคมันเว้ยตรงทุกอย่างเลยมันคือมันชอบเว้ย เออน่าค้นหามันมันชอบไอซีรินอะมันชอบ มันชอบของมัน ว่าไม่ได้เนาะก็ ซีนมันชอบของมันอะ ซีรินยำต๊อบผสมใช่น้องคือคือมันเข้ากันได้เลยเว้ยคือมัน <laughs> เข้ากันได้อะ คือน้องก็รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราก็พร้อมที่จะยีใบเพื่อคุณเพียงแค่คุณ ขอต่อให้คุณไม่ขอเพื่อนเราก็ทำให้อะไรเงี้ยคือคือเพื่อนเรายอมมือที่จะมือจะเหม็นเขียว แค่นั้นแหละเพื่อคนที่รัก มีอีกไหมมีอีกไหม มันแซวกูเสียเลยเมื่อกี้ คนไหนอีกเนี่ยแท็กมาได้ไหมขอร้องกลัวไปแซวผิดคน
ได้ตัวกวนอูมาเหนือกว่าครอง
ไม่เอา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 แซวไม่ได้ โอ้โห มันบอกมันบอกหนูว่า มันบอกหนูว่าอะไรวะ มันบอกว่า กัปตัน มันมันบอกมันชื่อขนมจีนใช่ป่ะอีกชื่อหนึ่งอ่ะ มันถามหนูว่ากัปตัน เอ่อขนมจีนอ่ะเขากินคู่กับอะไรหนูบอกว่าหนูบอกว่ากินคู่กับแกงเขียวหวานไงไม่ตอบอะไรรู้ป่ะบอกว่าไม่ใช่ขนมจีนอ่ะเขากินคู่กับแม็กกี้ คิดว่ามันบ้าคลั่งเขาขนาดไหนคือคนเฮียอะไรกินขนมจีนกับแม็กกี้กูถามหน่อย มันมันเบียวเฮียอะไรถามจริง คนเฮียกินขนมจีนกับแม็กกี้ มันหล่อนอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ไอซีรีนอะ <coughs> แม่งถามหนูเฉยกัปตันกัปตันน้องว่าขนมจีนเขาต้องกินคู่กับอะไรวะอ่ะไอเราไอเราก็นึกว่าแบบเออแม่งแม่งบอกแม่งหิวคิดว่าแบบเออมันจะลงไปกินข้าวข้างล่างบ้านมันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าแบบกูจะกินคู่กับน้ำยาอะไรดีก็เลยตอบไปว่าอ๋อหนูว่าชอบแบบขนมจีนกินกินกินคู่กับเอ่อแกงเขียวหวานนะแม่งตอบว่าไม่ใช่ พี่อะกินขนมจีนกับแม็กกี้นะ แม็กกี้พ่อมึงไงไอ้เหี้ย ขนมจีนน้ำปลา พี่ครับ คนที่ซีรีนเห็นแล้ว ต้องแบบไหนครับผมมาไม่ทันอุ๊ย โอ้ ก็คือแบบไอตอบแค่นั้นแหละจบนะคือถ้าเป็น ไอ ซี ก็คือต้องเป็นผมสีแดงเท่านั้นเลย สำหรับซีรีนคือต้องเป็นผมสีแดง คือมันชอบเขาจนแบบไปย้อมผมสีแดงอะเบียวจัด คือแม่งเบียวเบียวจัดอะ คือบอกน้องพี่ว่าพี่จะไปทำไฮไลท์สีผมอะพี่ไปทำสีแดงดีปะ โคตรเบียว เขาฮือมาอะไรกันวะเนี่ยสตาร์ทาว แล้วแล้วสภาใหม่อยู่ไหน ไหนอะสภาใหม่ หูอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่วงแดงเต็มไปหมดอะ คืออะไร อ่านเม้นไปเล่นไป ใช่ครับพิมพ์พิมพ์ให้เกียรตินิดนึงนะอะไรที่หนูไม่อ่านอ่ะคือต้อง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 รู้แล้วนะว่ามันไม่ดีหนูขออนุญาตให้ให้ดาบ ลบนะครับ พิมพ์ให้เกียรติกันนิดนึงนะ หนูไม่อยากให้เพื่อนหนูหรือว่าคนรอบข้างหนูมาอ่านแล้วรู้สึกไม่ดี คือมีใครอยู่ป่าวะที่แลนด์ โอ้สตาร์ทาวแบบ เพิ่งเห็นในรอบปีที่แบบว่าคนดูแน่นๆอะ แล้วอยู่ไหนกันวะเนาะ